สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ผมพบกับช่องหมอลำมักจ่ม Official ครับพี่น้อง มื้อนี้แต่งหน้าตะเว็นครับพี่น้อง เพราะว่าทำการแสดงตะเว็นนะครับพี่น้อง จักเหยอบ่เหยอเด้อพี่น้อง แต่งหน้าในที่มืดนะครับผม พ่อสวัสดีครับ พี่น้อง เวทีเราก็เสร็จแล้วนะครับผม ห้วย พระเอกเล็ก แต่งตัวเมียขึ้นก่อนหมู่เด้อหมู่เจ้า
ก็ไม่ว่าได้อัน
เอ้า เจ้าบ่เห็นติในกลุ่มเขาเปลี่ยนใหม่ ข้อยหยอกซื่อๆ
โอ้ เลี้ยงตัวคนนี่เท่านี้
ไม่ เลี้ยงแต่คนนี่ไว้ใจกูแล้วล่ะ กูบ่ตั๋วแต่พระกับเณรเท่านั้นเด้ กูตั๋วแต่แม่ชีตั๋ว
ต้องตัวดี
หลวงพ่อปิดวัดท่าบ่
ใส่หลาย
โอ้ย หลวงพ่อเพิ่นเข่งตั๋ว ผมบ่กล้าปลุกเพิ่นนี่ เพิ่นได้จำวัดแล้ว เพิ่นเข่งตั๋วอย่างตั๋ว โอ้ย เสียดายเด้เนาะ ว่าสิมาถวายเงินจัก 300,000 ว่าติ เอาว่าจั่งใดล่ะโยม
ขวาขึ้น หักขวาขึ้น ซ้ายห่าง รถเนี่ยรถเกี่ยวที่หมด
นะครับพี่น้อง เอาไปรถไปยาวๆ นะครับพี่น้อง วันนี้บรรยากาศนะครับผม ครับพี่น้อง ป๊าด มีฮอดรถห้องน้ำให้หมอลำมานี่ อ้ายสวัสดีครับ ว่าโดนละติอ้าย ครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับผม ทีมงานมันเป๊ะอยู่แล้ว ทีมงานเฮามันเป๊ะอยู่แล้ว แต่งหน้าแล้วก่อนหมู่พุ้นเด้พี่น้อง ร้านแนวกินก็หลายแฮงครับผม โอ้ มีฮอดบาว มีฮอดบาวไฟ โอ้ มันใส่มอเตอร์ตัวนี้ ครับพี่น้อง บรรยากาศ เสียงอาจสิเสียงแหบเสียงแหนไปจักหน่อย ว้าว พักผ่อนหน่อย ครับพี่น้อง
เมื่อกี้ไลฟ์สดมาเนาะ ที่นี่มันมีแฟนคลับ
เดี๋ยวละ ร้านนี้เขาเป๊ะอยู่แล้วครับ
ร้านนี้เขาเป๊ะอยู่แล้วจ้า
โอเคพอแล้ว
เอาเพิ่นว่าเล่น5 โมงเนาะ
ใช่ด่ะ
ว่าหนาว่าเล่น5 โมงเนาะ
บ้านหลังนี้เขาเป๊ะอยู่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนขายลอตเตอรี่เดี๋ยวเดี๋ยวคนขายลอตเตอรี่ยังไม่
ขอแล้วนะ
เขาน้ำแน่มาดิ มาแรกกูได้สิกินจีหนัง
โอ้ยยำบ่แหลก
เรื่องไหนเรื่องไหน
หนังเรื่องกันคนเลี้ยงลูกหมาอย่างว่าหนังซื้อมาแต่เข็มมาลาดมาตั้งแต่แจกกูได้อยู่
หนังยังรายการ
หนังงัวหนังกล้วยนี่ล่ะ
ว่าแม่นนางโตตำได้มาขึ้นตัว
มื้อนี้หนังบ่มีซอยจุบ่มื้อนี้
บ่บ่มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดมื้ออื่น
อ๋อแล้วบ่ได้กินซอยจุ
มื้ออื่นมื้ออื่นอ้อนไปโลดมื้ออื่นอ้อนไปเลย
อยากกินซอยจุอ่อนเขาอ่อนที่หนึ่งสอนวิธีอ่อนนะ
เอาหนูบนเอาอ้อนหนูดูกินไปอยู่พี่พัดว่าสิมาอยู่ไหม
บ่ค่ะ
พี่พัดว่าสิมาอยู่นะครับ
มาเหมาซอยจูเพียนด้านไหน
มื้อนี้บ่มีซอยจูมื้อนี้มื้ออื่นมื้ออื่น
มื้ออื่น
มาเด้อ
โอ้ยคนขายลอตเตอรี่ลบเลยนะ
มาเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลเนาะพี่น้อง400กว่า
แม่นครับผม
ตอนนี้ก็มาหอดจอดถึงแล้ว
เอาบ้าน
เตรียมตัวเรียบ
บ้านหลังนี้เป๊ะมาก มาถึงก็แต่งหน้าไว้เลย
เอา โมงเนาะ
บ้านเล่น5 โมงครับ เขียนคิวแต่8 โมงเช้า
standby 5 โมง
เขียนคิวแต่8 โมงเช้า
เข้าใจตัวผู้ใหญ่บ้านนี่
บ่
เข้าใจตัวผู้ใหญ่บ้านแล้ว standby เด้อ5 โมงแล้วเล่นกับบ้าน2 ทุ่มหมดแล้วเนาะ
เรียน3 ทุ่ม
จะนอนถ่ากันเลย
หากินของให้มันแล้วมัน
ไปอาจารย์หาเนี่ยกินก่อน
น้องอ้อนหนูบน แล้วก็พระเอก
หนูฟูครับ
หนูซ่าไปไหนหนูซ่าหนูซ่าหนูแม่
ไอ้ว่าดี
มันใส่มันตาดำดิ
มุมใหญ่วันมุมใหญ่วันมากได้มุมใหญ่วันมากจ้ะวันเขียวเฮ็ดดีดีไม่ใช่ใส่มอเตอร์ไม่บังคับไหม
นี่ยัง
อ๋ออาจารย์บอกเขาเรียนเม็ดเชียงบินที่ตกใช้เวทีเขาเลยนะ ครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับผมหลวงพ่อสมเด็จโอ้ยพี่น้องโอ้นะนี่กินบักลายครับพี่น้อง
ซื้อไปกินแล้วตำบักหุ่งกินแล้ว
ป๊าดยำบักม่วงก็เป็นแต่แซ่บไปย่าง ยำใหญ่กว่าคิดพอแต่บักคิดฮอดแต่บักแซ่บแล้วรอบเด็ดนี่ พี่น้องบรรยากาศนะครับผมเอาพี่น้องครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศ
มีอันเปรี้ยว
พ่อสวัสดีครับพ่อกินข้าวไหมพ่อ
พ่อได้ยังกิน
อาดมาหลายๆอย่างแต่พ่อไปไม่กินพี่น้อง
เป๊ะบ่เป๊ะตะเวนบ่
เดี๋ยวว่าแน่นอนเดี๋ยวว่า
เอาว่าแล้ว
เราย่ำดิเราย่ำดิ
อันใส่กวากอีสานพ่อ
เอาย้ำมาล่ะ
พี่น้องเอาพี่น้องครับคลิปนี้ก็จะไว้สำนีแล้วพี่น้องจะพบกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
จุใจนะครับ โดยท่าน
วันนี้ลูก